อ่าครับผมวันนี้นะครับก็ได้มี ลูกค้าทางไกลนะครับผมจาก อ่าอำเภอหัวตะพานครับผม จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อหาง เอ็น ซี Plus X นะครับรุ่นใหม่ล่าสุด เอ่อสี่เกียร์นะครับ เป็นรุ่นสี่เกียร์ สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับรุ่นนี้ รับประกันคุณภาพสามปีเต็มนะครับผม นี่นะครับเตรียมส่งลูกค้านะครับ อุปกรณ์นะครับที่แถมไปให้ ลูกค้านี่ลูกค้าไม่เอาคาดนะครับ ไม่เอาคาดไถนะครับผม นี่ครับหาง เอ็น ซี Plus X วงล้อ ยี่สิบแปด นิ้วนะครับเล็บล้อ สาม นิ้ว มีเหล็กรัดล้อแถมให้ด้วยครับ อุปกรณ์ที่แถมมีสายพานหนึ่งคู่ครับนี่สายพานหนึ่งคู่ แล้วก็มีมูเล่นะครับมูเล่ของหางสยามคูโบต้าให้นะครับ แถมไปให้ ก็ประมาณนี้ครับน้ำมันเกียร์เขาอะไรเขาเติมมาให้เรียบร้อยนะครับหางตัวนี้ เรียบร้อยครับเติมมาเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เตรียมส่งลูกค้านะครับอำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม